ถ้าทุกคนมาทำละครสร้างสรรค์พร้อมกัน
ค่ะ
โดยมีเจ้าภาพที่บอกว่าไม่ต้องกลัวเจ๊งไม่ต้องกลัวเรตติ้งตกไม่ต้องกลัวรายได้ลด เดี๋ยวเราจ่ายให้
ฮ่าฮ่า
นะครับไม่ต้องไปจ้างคนอื่นนะครับ
ค่ะ
กองทุนสื่อประภัยสร้างสรรค์ควรจ้างมืออาชีพเดิมที่เขาทำละครสนุกสนุกอยู่แล้ว
แต่บอกว่าให้ทำแบบนี้
ถูกต้องเพราะว่าถ้าเรา
แล้วก็ prime time ด้วย
เอาเงินไปให้คนอื่นที่ไม่ใช่มืออาชีพทางด้านนี้
ค่ะมันก็ไม่ได้เท่านี้ด้วย
ก็อาจจะได้ อาจจะไม่ได้ละครอาจจะได้ละครที่ไม่สนุกหรืออาจจะได้รายการที่ดูแล้วจืดชืดไม่มันนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีตัวอย่างอยู่ช่องหนึ่งนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ช่องที่เปลี่ยนแปลงจากทีวีปกติกลายเป็นทีวีสาธารณะนะครับ
ค่ะ อืม
รายการดีๆเยอะมากนะครับแต่ถามว่าดูแล้วจี๊ดสนุกเหมือนกับที่3579ทำหรือเปล่าบางทีบางรายการก็ยังไม่ตอบโจทย์ขนาดนั้น
ค่ะ น้องแน็กไม่ได้พูดเลย
เฮ้ยพี่พูดยาวไปขอโทษด้วยน้อง
ไม่ แต่ว่าเราจะหันไปถามน้องแน็กแหละในฐานะที่น้องแน็กเนี่ยก็เป็นสื่อเองเหมือนกันละครน้องแน็กก็ประสบความสำเร็จสูงมาก
ครับผม
เล่นเป็นตำรวจใช่ไหมคะ
ตำรวจเด็ก
<laughs> เขาก็รู้ตำรวจเด็กทีนี้จะถามน้องแน็กแล้วว่าในฐานะที่ตอนนี้เขาจะมีกองทุนสำหรับสื่อสร้างสรรค์เนี่ยน้องแน็กอยากจะให้ทำให้สำหรับคนรุ่นใหม่แบบน้องแน็กดูเนี่ยอยากให้เป็นยังไงอะ
เมื่อกี้ผมฟังพี่ก็ตอบกันเป็นทางการมาก
ไม่เป็นไร
ผมคิดอะไรไม่ออกเลย
ไม่เป็นไรเราเอาแบบที่เราเอาแบบที่เราคิดเราเอาแบบที่เราคิด
เหงื่อแตกเลย <laughs> จริงๆ
<laughs> รู้กันตื่นเต้น
ก็ผมว่าถ้ามีแบบรายการดีๆแล้วแบบมีแต่สื่อดีๆเยอะๆก็น่าจะดีกว่าที่ไม่มีเนาะพี่เนาะ
อยากให้เป็นดียังไงแต่ต้องดีแล้วต้องมันด้วยอย่างน้องแน็กเนี่ยพี่ว่าจะให้ไปดูรายการของแบบว่าไทย PBS ก็คงไม่ดูอ่ะพี่ก็พูด
ไม่แน่ไม่แน่นะพี่
ไม่แน่เอาลองเล่ามา
ก็คือ นะว่าถ้ามีเนี่ยถ้าสำหรับเด็กอะผมว่าน่าจะแบบปลูกฝังง่ายกว่าใช่ไหมถ้าวัยรุ่นเท่าผมก็ต้องน่าจะหาอะไรที่แบบ
ค่ะ
น่าสนใจมากขึ้นมาปนๆกับแบบ สิ่งที่ดีใช่ไหม
ค่ะอยากได้อะไรอยากได้อะไรคือถ้าเปิดทีวีแล้วเนี่ยอยากจะดูอะไรรายการเพลงหรือว่าจะเป็นอะไรอย่างนี้บอกมาได้เลย
เราถึงจะสนใจ ตัว
นัดบอร์ด
อ่ะไหมนัดบอร์ดสมัยก่อนมีนะ
คืออะไรพี่
เนี่ยไม่รู้ ต้องให้อาจารย์อธิบายน้องว่านัดบอร์ดคืออะไร
อาจารย์พูดนัดบอร์ดมานี่รู้อายุหมดเลยนะครับ
โอ้ย
ผมก็ยังงงคืออะไรเหรอครับอาจารย์
นี่ เป็นจริงกันนะ
คือมันเป็นสมัยก่อนมันเป็นเกมค่ะแล้วให้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยเขียนจดหมายเข้ามาแล้วก็ไม่ให้เห็นผู้หญิงใช่ไหมฮะแล้วก็ให้ผู้ชายเนี่ยมาแบบว่าผู้หญิงก็ทายกันใช่ไหมอาจารย์จำไม่ได้เด็กมากอะตอนนั้นอะ
มีหลายกติกา อุ้ย ไกลๆกันเท่าไหร่นี่แหละ
ยังไงล่ะคะ
นะครับมีตั้งแต่โจทย์ อาจจะเป็นให้คุณให้นัดไปนั่งหนึ่งช่อง
ครับ
แล้วก็มี ผู้ที่เขาคัดจากจดหมายมาสัก5 คน
ครับผม
ค่ะ
ให้สัมภาษณ์ให้นัดสัมภาษณ์ด้วยคำถามต่างๆชอบอะไรนิสัยอย่างไรขึ้นมา
ค่ะเช่น
พอถูกอัธยาศัยก็เลือก1 2 3 4หรือ5โดยที่ไม่เห็นหน้ากันเลย
ครับ
ปกติเป็นคนแต่งตัวยังไงคะเนี่ยผู้ชายก็จะตอบ
อ่า อ่า อ่าอ่า
อืม
ปกติไปกินข้าวเนี่ย
อ่า
ส่วนใหญ่จะจ่ายหรือว่าจะแชร์กันคะอะไรอย่างเงี้ยผู้ชายก็จะตอบแล้วผู้หญิงเขาจะเป็นคนเลือกพอเลือกเสร็จแล้วเขาเปิดตัวให้เห็นว่าผู้หญิงเป็นยังไงอันเนี้ยเขาเรียกอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์เป็นรายการ
อ่า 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 จะมีหลายอย่างแบบผู้ชายบ้างผู้หญิงบ้างแล้วแต่โจทย์แล้วแต่กติกา
แน็กกำลังงงอยู่ว่าทำไมต้องถามกันขนาดนั้นก็แค่กดคลิกไลค์ในไฮไฟเฟซบุ๊กก็จบแล้ว
อะไรอย่างนี้เป็นต้นอ่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าจะต้องมีขึ้นมาจริงๆเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าแนวทางจะเป็นยังไงนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ฝากไว้สักนิดหนึ่งเอาเป็นน้องแน็กก่อนฝากไว้สักนิดหนึ่งสำหรับสื่อใหม่ๆที่เราจะได้เห็นกันและเป็นสื่อปลอดภัยด้วยนะคะฝากทางกระทรวงวัฒนธรรมเพราะว่าวันนี้ที่เราคุยกันเนี่ยเขาจะเอาไปเป็นต้นทุนทางความคิดที่จะไปจัดทำสื่อนี้ค่ะ
ก็อยากฝากให้แบบทำสื่อที่แบบน่าสนใจและสนุกและเป็นสิ่งที่แบบดีๆออกมาให้แบบเยอะมากๆให้แบบวัยรุ่นแล้วก็เด็กรุ่นใหม่ได้เห็นเผื่อแบบทุกคนที่เขาจะทำตามเขาแบบผมว่ามีเด็กที่ต้องทำตามแน่ๆอยู่แล้วถ้าแบบว่าครอบครัวสังคมปลูกฝังขึ้นมาอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะเรียนแบบพฤติกรรม
ใช่น่าเป็นสิ่งที่ดีครับ
นะคะ ค่ะคุณหนุ่ยค่ะ
ความรู้ต้องดูสนุกเสมอครับนะครับฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าคนที่ทำอะไรสนุกสนุกอยู่แล้วก็ควรจะได้รับทุนจากกองทุนนี้เพื่อที่จะเอาไปพัฒนาเนื้อหาที่เขาเคยอยากจะทดลองแล้วไม่มั่นใจครับเขากลัวว่าเดี๋ยวเรตติ้งจะตกหรือเขากลัวว่ารายได้จะลดเรตติ้งตกเนี่ยจริงๆแล้ว มันไม่สำคัญเท่ารายได้ลดนะครับเพราะว่าโฆษณาเนี่ยเวลาเอเจนซี่ซื้อเขาก็ดูตัวเลขว่ารายการไหนเปอร์เซ็นต์เยอะคนดูมากจะได้เห็นโฆษณาเยอะใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยกองทุนนี้น่าจะมีส่วนเข้าไปเติมเต็มไอ้จุดงานทดลองที่อยากจะให้มันดีนะครับ
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างง่ายๆมีละคร จากเกาหลีเรื่องหนึ่งที่เราพูดแล้วพูดอีกว่ามันเป็นตัวอย่างที่ดีมากในการเสริมสร้างวัฒนธรรมก็คือแดจังกึม
ค่ะ
ฉายช่อง3นี่แหละใช่ไหมครับ
ค่ะถ่ายมา4 ครั้งแล้วค่ะ
ก็ ตัวละครสี่รอบแล้วนะครับไม่เท่าเปาหุ้นจิ้นนะฮะ
<laughs>
<laughs> ตัวละครนี่โอ้โหทำอาหารปุ๊บเราอยากกินอาหารเกาหลีขึ้นมาเลย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ต้องว่าตีตั๋วไปเกาหลีนะซึ่งคนไทยไปเที่ยวเกาหลีนี่การท่องเที่ยวเกาหลีเพิ่งขอบคุณประเทศไทยนะครับว่าไปเที่ยวกันมากสุดเป็นประวัติการนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่อาหารเกาหลีที่อยู่ในละแวกบ้านเราก็ขายดีขึ้นมาใช่ไหมครับเพราะว่าคนก็เรียกคนสร้างละครเนี่ย
อืม ดูแล้วมันอินนะคะใช่
เขาใส่รายละเอียดว่าเห็นการปรุงการทำต่างๆ ในขณะที่ช่อง3ช่องเดียวกันที่ซื้อแดนจังกึมมาฉายเนี่ยและฮิตระเบิดระเบ้อเนี่ย
ค่ะ
ก็มีละครสูตรเสน่หาออกมา
ใช่กำลังพูด
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
อยากพูดอยู่พอดีเลย
เนื้อเรื่องมันก็เป็นการน่าจะเป็นพ่อครัวใช่ไหมครูกุ๊กใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่สิ่งที่เราได้จากครูกุ๊กคือเราไม่เคยเห็นครูกุ๊กมันทำอาหารจริงๆเลยครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
คือครูกุ๊กก็คือว่าจะทำแล้วก็เห็นนิดๆหน่อยๆไม่ได้เห็นรายละเอียดว่า
แอบทำ
สูตรที่ทำออกมาเป็นยังไงเนี่ยมันเลยน่าเสียดายไงว่า
แอบทำ
ค่ะ
ละครมันฮิตอยู่แล้วล่ะเพราะองค์ประกอบพระนางนะคุณเคนธีรเดชคุณแอน
อืม
วิธีการถ่ายทำการอยู่ในเวลาที่ prime time มากๆเลยต่างๆถ้าเกิดเนี่ยกองทุนเนี้ยนักวิชาการที่ช่วยพัฒนากองทุนเนี่ยครับจะช่วยเข้าไปเติมบท
อืม
คือไหนๆในฐานะช่วยสนับสนุนแล้วเนี่ย
ค่ะ
เขาทำอยู่แล้วนี่
ค่ะ
นักวิชาการเข้าไปช่วยบอกหน่อยว่าเดี๋ยวเติมฉากนี้เข้าไปนะให้มันมีแบบนี้แบบนั้นแบบโน้นเพิ่ม
ใช่ใช่ เออ ค่ะ
ในเชิงองค์ความรู้ครับเอาความรู้มาทำให้มันดูสนุกผ่าน
ค่ะ
entertainment
อืม
ผ่านรายการบันเทิงนี่แหละผมเชื่อว่ามันจะช่วยได้แต่อย่าเอากองทุนนี้ไปให้นักวิชาการทำเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ <laughs>
คืออันนี้ไม่ได้ว่านักวิชาการนะครับแต่องค์ความรู้ของนักวิชาการมีประโยชน์แน่นอนต่อการทำงานเป็นทีม
ค่ะ ค่ะ
คือใช้ระบบที่ต่างประเทศเขาประสบความสำเร็จมากคือทำงานด้วยกันเป็นทีมซึ่งคนไทยอาจจะอ่อนเรื่องนี้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะทำเป็นทีมเพราะเรามีความคิดของเราอะ
ค่ะ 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 อืม
แต่เอาองค์ความรู้นั้นเนี่ยจากนักวิชาการเนี่ยแหละไปใส่ในไปสอนคนเขียนบทไปใส่ในสิ่งที่ผู้กำกับเขาจะต้องกำกับออกมาให้มันได้องค์ความรู้ที่ดูสนุกแบบเดิมกับที่เขาทำกันอยู่ซึ่งผมเชื่อว่าอันนี้จะช่วย
ค่ะ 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 ใช่
ชูรสวงการโทรทัศน์ไทยได้อย่างดีมากๆเลยครับ
ค่ะอาจารย์คะถึงคิวอาจารย์แล้วค่ะ
เมื่อกี้บอกถูกผู้ใหญ่แย่งพูดนี่ก็ถูกแย่งไปเหมือนกัน
อ่ะ
<laughs> คือ
เกือบหมดแล้วเนาะ
มีหลายเรื่องที่อยู่ในเกณฑ์เดียวกับที่คุณหนุ่ยพูดนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แม้กระทั่งที่อะไรล่ะความรักไม่มีวันตาย
อืม
ทำไมไม่สอนเกี่ยวกับเรื่องของโบราณคดีไปในตัว
ว่า
ว่าไอ้เจ้าของที่100 กว่าชิ้นเนี่ยทำไมถึงต้องมาอยู่ที่เดียวกัน
เออ
แล้วทำไมต้องเอาของชิ้นนี้มาแม้กระทั่งคือตัวของละครเองก็มีที่ปรึกษาทั้งเรื่องของการนำเอาโบราณวัตถุเข้ามาประกอบนะ
ค่ะ
แต่ไม่ได้ใช้ประโยชน์จากการเอาของมากองไว้เลย
อืม
ก็แบบเดียวกับสูตรเสน่หา
เหมือนมันไม่ครบมันไม่ครบรสป่ะคะ
ทำไม คือ ไม่บอกว่าไม่ครบรสอะทำไมไม่ใช้ประโยชน์มันซะให้เต็มที่ไง
เออ
ไหนๆก็ พูดถึงเรื่องนี้แล้ว
ค่ะ
เห็นของดีที่เขานำมา ล่วงหน้าแล้วเขาทำอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
คือถ้าหากว่า ห่วงว่าอาหารไทยมันมีการทำได้หลายๆสูตร
อืม
กลัวว่าทำออกมาแล้วจะไปการันตีสูตรนี้ถูกอีกสูตรหนึ่งผิด
แต่จริงๆเราควรจะให้เด็กไทยได้รู้จักอาหารไทยอะถ้าพูดถึงตอนนี้
นั่นไงดูว่าทำเป็น fusion food ไปเลยก็ได้ว่าถ้าหากว่าจะต่อยอดอาหารไทยเนี่ย
ค่ะ อ่า
มันคืออะไรแล้วทำไมถึงต้องใส่ไอ้นี่ทำไมไม่กินอย่างนี้ไม่กินอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
คือให้ความรู้ไปในตัวนั้นได้เลยในการที่ บอกว่านักวิชาการจำเป็นแต่นักวิชาการ
ค่ะ
consult ที่ปรึกษาไม่ควรลงมือ
อืมอืมอืม
นะเพราะบรรดาครีเอทีฟอย่างหนึ่งที่ปรึกษาอย่างหนึ่งเนี่ยพอทำมาแล้วชอบอนุโลมให้ตัวเองนะฮะแล้วก็ไม่ค่อยที่จะสนุกเท่าไหร่ในแง่ของจุดนั้นแม้กระทั่งในส่วนของการทำงานถ้าบอกในอนาคตต้องการเป็นยังไงต่อไป ถ้ายังคงเดินระบบไปอย่างนี้แล้วก็ทางส่วนของเฝ้าระวังยังคงให้เรทเป็นอย่างนี้มันก็จะมีบางเรื่องที่กำลังเริ่มเป็นข้อสงสัยว่า คนที่เขาเห็นเรทที่หน้าจอเขาเข้าใจอะไรในบทบาทเขาหรือเปล่าไม่ว่า13บวก18บวกเนี่ยผมว่าดูๆแล้วเนี่ย เป็นว่าหนังที่ไปตบจูบตบจูบเนี่ยไอ้คนเชียร์คือผู้ใหญ่ทั้งเลย
ค่ะ อืม
ทำไมไม่ตบสักที
อ๋ออ๋ออ๋อ
คือไม่แนะนำเด็กอะฮะคือตัวใหญ่อย่าไปตบรู้สึกว่าประสบการณ์ของคนผู้ใหญ่นะอยากจะให้ทำอย่างนั้นซะมากกว่า
อ๋อ มี ที่บ้านเนี่ยเป็นคุณยาย
ฮะ
คุณยายเนี่ยด่าทุกตอนแต่ก็ดูทุกตอนเหมือนกันเออเป็นอย่างนี้
มันเป็นแค่นี้จริงๆคือไม่รู้
อย่างเงี้ยค่ะ
ไม่สามารถจะพึ่งพาใครได้เลยว่าจะช่วยสอนเพราะว่าผู้ใหญ่ก็เข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นแล้วรู้สึกว่าถ้าเป็นฉันฉันก็เอาอย่างนี้ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็โยงใยไปถึงบางรายการที่ไม่กล้าให้เรทแต่ว่ามีบทบาทมากคือ
ค่ะ ค่ะ อืม
ผู้นำบ้านเมืองเวลาประชุมกันเนี่ย
ค่ะ
ผมว่ามาเลทยิ่งกว่าชอชิงอีกนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
แล้วก็ พอเวลาครับพอถึงมาปุ๊บเขาก็รู้สึกว่า ระดับนี้ยังทำกันได้ทำไมเขาจะทำไม่ได้
ค่ะเอาง่ายๆเลย
ฮะ
ลูกที่บ้าน
ฮะ
เวลาที่พ่อแม่เนี่ยเปิดไปดูในสภาค่ะบางทีเขาพูดตามประโยคเลย
ใช่
ซึ่งเราก็ตกใจแล้วเราก็ต้องรีบเปลี่ยนช่องคือเราก็โอ้ตายละมันเป็นคือพูดตามประโยคเลยล่าสุดก็
ฮะ
ตำรวจที่ไหนไม่รู้ไปพูดในสภานั่นแหละค่ะพูดตามประโยคเขาเลยแล้วเราก็มีความรู้สึกกังวลว่าอย่างเราเป็นแม่เราก็ไม่อยากให้ลูกพูดจาแบบนี้
ฮะ ใช่ ใช่แล้วเราบอกว่าตรงจุดนั้นน่ะ
ค่ะ
มันคือสื่อใช่ไหมใช่แต่ถามว่าสื่อบันเทิงหรือเปล่าโอ้โหนี่สื่อการบ้านการเมืองเลยนะ
อืม ใช่ค่ะ
แล้วถามว่าตรงจุดนี้เนี่ยเรทไปใส่ทันไหม
เออไม่ทันอะ
มันไม่ใช่อ่ะ
แล้วก็ไม่มีเรทด้วยนะ
<laughs> ไม่มี
อืม
ไม่มีให้ระวังให้ตายก็ไม่มีเพราะลองมันเปิดลักษณะนี้เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเรียนการสอนในปัจจุบันต้องบอกว่าในส่วนการศึกษาตอนนี้การกลั่นกรองเรื่องนี้น้อยมาก
ค่ะ ค่ะ
น้อยมากจริงๆเพราะว่าทุกคนก็ยอมรับว่าระบบของ